โรตารี่ติดรถไถ นะ อันนี้ความยาว2เมตร20 2เมตร25ประมาณนั้นนะดูใบ เป็นเก่านอกมานะฮะ เก่าญี่ปุ่น นะครับ เก่าญี่ปุ่น ความยาวที่2เมตร20นะครับ ยี่ห้อมิตซูบิชิ นะ โอ้โห เดี๋ยวอ้อมไปดูฝั่งนี้ นี่ฮะ มิตซูบิชิ นะครับ มีขา ไปใส่รถไถประมาณสัก 50-60 แรงขึ้นนะครับ 80-90 แรงก็ใส่ได้นะฮะตัวนี้ตัว แกนเพลา32 มิลมาตรฐานทั่วไป ตัว2เมตร20ความยาว ครับ ผานพวนยกล่องก็มีนะผานพวนยกล่องก็มี จะถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดู ตัวนี้ผานพวนยก ผานพวนดินผานสี่ ก็มีหลายตัวครับ ฝั่งนี้2 เมตร นะ2 เมตรไม่มีใบเคียวมา เรามาดูฝั่งนี้ครับ ขาหาที่2เมตร20เหลืออยู่2ตัว2เมตร20ตัวนี้ตัวสั้น อันนี้ก็สั้นนะฮะ2เมตร20ก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่นะ ยี่ห้อโคบาชิ นะครับ ยาว2เมตร20 2เมตร25โดยประมาณนะครับ นี่ไปดูใบ นะครับ โดยรวมคร่าวๆนะฮะ ลูกค้าลองมาดูนะฮะสนใจ